พายุทรายครั้งรุนแรงและหิมะตกหนักในภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนได้ส่งผลต่อการสัญจร ทำให้มีรถยนต์หลายคันติดค้างบนท้องถนนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากพายุทรายได้ส่งผลกระทบที่อำเภอรั่วเชียง เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทำให้ทัศนวิสัยลดต่ำกว่า 100 เมตร ท้องถิ่นต้องปิดถนนหลายสาย และในวันถัดมาได้เปิดการสัญจรตามปกติ ขณะที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สถานีอุตุนิยมวิทยามณฑลส่านซี แจ้งเตือนภัยสีเหลืองของพายุทรายภายในมณฑล ขณะที่สถานีอุตุนิยมวิทยาชิงไห่ได้เปิดเผยว่า พื้นที่ส่วนใหญ่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีน มีอุณหภูมิลดลงอย่างเฉียบพลัน และมีพายุทรายรุนแรง ในอากาศเต็มไปด้วยฝุ่นละออง เมื่ออากาศดีขึ้น การจราจรบางพื้นที่ก็เริ่มฟื้นตัว และทางเจ้าหน้าที่ต่างเร่งกำจัดหิมะ